นะครับหนังสือเล่มของคุณประชาเนี่ยทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองหรือมิติของงานออกแบบที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในเชิงวัฒนธรรมกับเรื่องราวต่างๆที่ผูกพันอยู่กับตัวงานออกแบบผมว่าทำให้ผู้อ่านหลายๆท่านได้เห็นถึงมุมมองหรือมิติที่มันซับซ้อนหรือว่ามากไปกว่ารูปแบบที่มันสวยงามเท่านั้นมันเป็นการเปิดมุมมองใหม่ในวงการออกแบบไทย หนังสือเล่มที่ 3 ที่จะพูดถึงก็คือเป็นหนังสือที่ชื่อว่าบันทึกบรรยายของคุณอนุทินวงศ์สรรพกรหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือเล่มขนาดเล็กเป็นหนังสือที่พูดถึงแนวทางหรือว่าประเด็นทางด้านการออกแบบร่วมสมัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกราฟิกดีไซน์โดยตรงทำให้เหมือนมีหนังสืออ่านนอกเวลาสำหรับนักเรียนนักศึกษาและก็นักออกแบบกราฟิกที่สนใจทางด้านนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะร่วมสมัยมากๆเกี่ยวกับแนวทางในการออกแบบต่างๆ สุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือนิตยสารฉบับหนึ่งที่ชื่อฟรีสนะครับซึ่งออกมาเมื่อเกือบ10 ปีแล้วเนี่ยเป็นนิตยสารที่เกิดขึ้นมาได้แค่2เล่มแต่เป็นนิตยสารเล่มหนึ่งที่ผมถือว่าเป็นก้าวย่างสำคัญของงานกราฟิกดีไซน์ก็คือว่าเป็นนิตยสารที่มีพื้นที่ให้กับงานออกแบบกราฟิกโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงคอนเทนต์หรือว่าตัวรูปแบบของโฆษณาจะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันเป็นหนังสือเล่มแรกที่เริ่มใช้ภาษาไทยที่เป็นลักษณะที่แบบไม่มีหัวเนี่ยอย่างจริงจังแล้วก็ใช้ตลอดทั้งเล่มเนี่ยซึ่งผมถือว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยถือเป็นเรื่องท้าทายมากแล้วก็เป็นเรื่องที่กล้ามากสำหรับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในวงการการออกแบบตัวอักษรไทยซึ่งถึงแม้ว่านิตยสารเล่มนี้เนี่ยจะปิดตัวลงไปแต่ว่านิตยสารเล่มนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้นักออกแบบหลายๆคนที่พยายามที่จะผลักดันสิ่งใหม่ๆให้เข้าสู่ในวงการออกแบบไทย โหนี่ถุงโชคดีทันไหม
ไม่ทันครับ
ไม่ทันครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยถุงนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าคนเขาไว้ใช้ใส่ของคือร้านค้าไว้ใช้ใส่ของเวลาก็ในเหมือนนั้นก็ดูเฉยๆนะเหมือนกับว่าแต่ว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีดีไซเนอร์ไทยเอามันมาใช้อีกทีนึง
สไตล์นี้อะไรเงี้ย
แล้วก็แบบว่าโอ้ดูเท่เลย
ก็ดูร่วมสมัยดีนะฮะว่าดูร่วมสมัยดี
ดูร่วมสมัยใช่ ตอนนั้นคนเขาคงดูว่ามันเป็นเฉยๆอ่ะ
ครับ
เป็นของที่ใช้กันทั่วไปพอ graphic design ณปัจจุบันเนี่ยยืมมันออกมาใช้เนี่ยมันก็เลยดูกลายเป็นแบบงานที่ดูเท่ขึ้นมาอันนี้ก็สวยมาก
ตัดออกปุ๊บคนทั่วไปดูออกได้ ถ้าไม่ใช่ช่างตัดผมก็ช่างตัดเสื้อช่างตัดผ้าแต่ต้องมีกรรไกรแหละร้านเนี้ย
จริงๆเปอร์พูดมาเป็นประเด็นน่าสนใจว่าเอาเป็นว่านักออกแบบแล้วกัน
ครับ
เลือกที่จะใช้กรรไกรเป็นสัญลักษณ์ของร้านนี้ผมคิดว่านั่นคือการทำการบ้านละว่ากรรไกรของช่างตัดเสื้อของช่างตัดผมกรรไกรจะมีคุณลักษณะต่างกันคราวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำการบ้านเราคิดแต่ว่าเป็นแค่กรรไกรมันก็จะเกิดความสับสนได้ว่าตัดกระดาษตัดเสื้อหรือตัดผมผมคิดว่าอันนี้ก็มีคำตอบอยู่
ทำได้หลายอย่าง
ครับเราเดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์นะครับว่า
เราได้ร้านมาเราได้ร้าน
เราทั้งสองคนอยู่ดีก็ได้ร้านมาหนึ่งร้านไม่รู้ว่าจะขายอะไรเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวต้องปรึกษาอาจารย์ว่าเราจะออกแบบยังไง
ใช่ ผมคิดออกครับ
ใช้ graphic design ยังไงมาช่วยในการที่ทำให้ร้านเราขายอะไร
เพราะนั่นน่ะขายดีเลยนะ ขายของกินดีกว่า
ไอติมไหมไอติมโบราณ
ไอติมก็ดีนะไอติมโบราณไอติมโบราณดีฮะ
ปรึกษาอาจารย์ดีกว่าว่าสมมติว่าเราคิดได้แล้วว่าเป็นไอติมโบราณอย่างเงี้ยครับ
ครับผมต้องเริ่มยังไงฮะ
เราก็ลองมองก่อนว่าถ้าคนเดินทางมาที่เนี่ยมาที่ตลาดร้อยปีแล้วก็เหมือนมาเจอไอติมเนี่ยไอติมเราจะพิเศษกว่าเขาอย่างไรผมว่าอาจจะเริ่มต้นด้วยที่เราคิดว่ามันจะเป็นชื่ออะไรก่อนร้านของเราที่มันจะดูสอดคล้องกับตัวสภาพแวดล้อมของที่นี่
บราน
ปราณ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
โบกับบรานเป็นบราน
แล้วซันนี่ล่ะ
สองเกลอฮะ
หรือว่าบรานเนี่ยมันก็มีที่มารู้ถ้าเราขยายความว่ามันมาจากคำว่าโบราณ
แต่เราหุ้นกันสองคนนะ
เฮ้ยผมหุ้นใหญ่กว่า <laughs> คม ถ้าสมมติว่าปกติคำว่าโบราณอย่างนี้ครับดีไซน์ว่าผมตัดสระโอออกแต่ทำเป็นตัวอย่างอื่นแทนหรือเหมือนจะเป็นสระโอนี่แหละแต่เราเป็นตัวที่มันไม่เหมือนเพื่อนอ่ะแต่เป็นสระโออยู่
มันก็อ่านว่าโบราณอยู่ดีมันก็ไม่อ่านว่าโบราณ
เอาว่าโบราณอยู่ดีแต่มันมีคำว่าโบราณไง
เราเริ่มจากความคิดนี้ก็ได้แนวทางของเราเนี่ยก็คือพยายามที่จะทำลายตัวอักษรหนึ่งตัวให้มันมีความเป็นตัวสระโอเนี่ยลดลง
ครับ
การสื่อสารในที่นี้จังหวะแรกต้องอ่านว่าบรานแล้วจังหวะที่สองเนี่ย พอพิจารณาเข้าไปหน่อยเนี่ยอ๋อมันมาจากโบราณในด้านการออกแบบผมถือว่ามันได้ concept แล้วนะหน้าที่ของเราคือทำยังไงให้เขาใช้เวลาสักหน่อยแล้วเขาเข้าใจว่ามันมาจากไหน
ที่ตอนนี้เรากำลังตกลงได้คือ1ชื่อบราน2คือ
ต้องเสนอคำว่าโบราณลงไปด้วย
คำโบราณเป็นไอติมโบราณต้องบอกเป็นไอติมโบราณ
ต้องมีคำว่าโบราณลงไปด้วย
สามก็คือว่าต้องนำบรรยากาศ หรือว่านำตัวลักษณะโบราณเนี่ยแฝงเข้าไว้ในตัวอักษรให้ได้สิ่งที่จะพามาซึ่งบรรยากาศได้ก็คือเรื่องรูปแบบของมันละว่าตัวหนังสือนั้นเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือแบบไหน ลักษณะอย่างไรผมว่าเราสรุปได้คร่าวๆประมาณ3ผมคิดว่ามันก็เป็นโจทย์ที่พอที่เราจะทำให้เราเดินงานต่อไปได้จากนั้นเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องของการสเก็ตซึ่งอย่างเช่นว่าเราเขียนตัวสระโอมาครอบเนี่ยผมคิดว่ามันก็คือหนึ่งแนวทางที่มันแวบขึ้นมาในตอนที่เราคิดงานซึ่งถ้าเราสเก็ตเพิ่มไปแล้วเราก็คิดเกิดมันไปเรื่อยๆ
มันอาจจะมีแว็บอะไรมาอีก
มันจะมีอีกแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอาความต้องการ3ข้อของเราเนี่ยกลับมาตรวจสอบมันดูว่าเอ้ยอันไหนตอบโจทย์ถ้าทุกตัวตอบโจทย์จากนั้นก็ใช้ความรู้สึกได้ละว่าเอ้ยอันไหนสวยกว่ากันอันไหนเราชอบกว่ากัน
ครับก็วันนี้หลังจากที่ได้พูดคุยกับอาจารย์นะครับก็ทำให้เราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวเรื่องของ graphic design มากขึ้นนะฮะวันนี้มันเราไม่เคยรู้มาก่อนมันใกล้ตัวกับเราขนาดนี้
ใช่ ครับผมได้รู้จัก ใช่ครับผมคือเป็นการสื่อสารในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นป้ายเป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
เยอะจนแทบที่จะไม่รู้ว่ามันมีขอบเขตจำกัดถึงขนาดไหนแต่เราเห็นถึงความจำเป็นแล้วก็ความสำคัญของอาชีพนี้จริงๆหวังว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เรานำเสนอในเรื่องของกราฟิกดีไซน์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ต่อ
ใช่ ครับผม ต่อ เด็กได้ ครับผม
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านไม่ว่าคุณกำลังคิดจะทำการใดอยู่
ครับผม
ก็วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้ความรู้กับเราครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ครับครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วฮะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่ม 5 นาที
4 ทุ่ม 5 นาทีทางทีวีไทยแห่งนี้ครับผม
กับรายการหนึ่งวันในการวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอติมรานะครับเจอบายสองเกลอนะฮะ
รู้ไหมว่าถ้าเขามีคนทำมาก่อนเราโดนฟ้อง
ล่ะ เราคิดอยู่นี่ไงเขามีหลักฐานอะไรโอ้ลอกโอ้
มีนักออกแบบคนหนึ่งเนี่ยเคยพูดไว้ว่าไม่มีกราฟิกที่เลว เราไม่สามารถจะบอกได้หรอกว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่เลว ของบางอย่างเนี่ยบางทีเราอาจจะมองว่ามันไม่มีคุณค่าแต่ว่าเมื่อมันอยู่ถูกที่ถูกเวลามันก็จะแสดงสิ่งนั้นออกมา
ทุเรศ